สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยนะคะ วันก่อนครูให้พวกเราได้จดไปแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของคำสันธานนะคะ แต่เดี๋ยวนี้คำสันธานบางทีเขาจะใช้คำว่าคำเชื่อมนะคะลูก เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ได้ยินคำสันธานหรือคำเชื่อมนะคะ หนูสรุปไปเลยนะคะลูกว่ามันคือตัวเดียวกันนะคะ พร้อมแล้วไปเรียนรู้เรื่องคำสันธานกันเลยค่ะ คำสันธานนะคะ ก็คือคำที่ใช้เชื่อมประโยคกับประโยคให้มันมีความต่อเนื่องกันนะคะ อีกครั้งค่ะ ประโยคกับประโยคนะคะ เอามาเชื่อมสันธานเอามาเชื่อมนะคะลูก ให้ประโยคมันมีความต่อเนื่องกันนะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสี่ประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งค่ะลูก เชื่อมประโยคคล้อยตามกันนะคะ อีกครั้งค่ะ เชื่อมประโยคคล้อยตามกันนะคะ คำว่าคล้อยตามกันก็จะหมายความว่าสองประโยคที่มันมาเชื่อมกันนะคะลูก มันจะทำพร้อมกัน หรือทำเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ เช่นทำประโยคที่หนึ่งก่อน แล้วถึงจะทำประโยคที่สองนะคะลูก เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ คำสันธานที่เป็นประโยคคล้อยตามกันนะคะลูก ก็จะมีคำว่าและ กับ พอจุดๆๆก็ เมื่อจุดๆๆก็ จุดๆๆตรงนี้นะคะลูก ความหมายของมันนะคะลูกคือจะมีประโยคซ่อนอยู่ข้างในนะคะ ไปดูกันเลยตัวอย่างกันเลยนะคะ พอตะล้างมือเสร็จก็รีบไปรับประทานอาหาร เด็กๆเห็นสันธานไหมคะลูก สันธานคือคำว่าพอ แล้วก็จุดๆๆก็ตัวนี้เลยนะคะลูกก็คือพอ จุดๆๆก็นะคะ ความหมายคือตะล้างมือเสร็จแล้ว พอล้างมือเสร็จปุ๊บ ตะก็รีบไปรับประทานอาหารปั๊บเลย ซึ่งมันมีสันธานมาเชื่อมก็คือพอจุดๆๆก็ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสันธาน ซึ่งทำให้ประโยคเนี่ยมันมีความคล้อยตามกันนะคะ คือล้างมือเสร็จปุ๊บก็ไปรับประทานอาหารปั๊บอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเชื่อมประโยคให้คล้อยตามกัน ข้อสองค่ะง่ายมาก ทั้งพ่อและแม่รักฉัน คำว่าและจะเป็นสันธานเชื่อมประโยคคล้อยตามกันนะคะ แยกได้สองประโยคค่ะ คือพ่อรักฉันกับ แม่รักฉัน เห็นไหมคะว่าและจะมาเชื่อมอยู่สองประโยคนะคะ พอหนิงกลับถึงบ้านก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที สันธานคือคำว่าพอ จุดๆๆก็ แยกได้สองประโยคคือหนิงกลับถึงบ้านกับหนิงรีบเปลี่ยนเสื้อผ้า ลูกเห็นไหมคะว่าเวลามันจะไล่เลี่ยกันเลย คือพอหนิงกลับถึงบ้านปุ๊บก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าปั๊บ คำว่าพอจุดๆๆก็เป็นสันธานประเภทคล้อยตามกัน อีกตัวหนึ่งนะคะ คือคำว่ากับค่ะ พี่กับน้องควรไปพร้อมกัน คำว่ากับก็จะเชื่อมให้ประโยคมันคล้อยตามกันนะคะ เราจะเห็นว่าพี่แล้วก็น้องเดินทางไปพร้อมกันเลยค่ะ แบบนี้เราจะเรียกว่าคล้อยตามกันนะคะลูก ต่อมาข้อสองค่ะ สันธานที่จะเชื่อมให้ประโยคมันขัดแย้งกันนะคะลูก ขัดแย้งกัน คำว่าขัดแย้งกันก็คือมันจะไม่ลงรอยกัน มันจะทำคนละอย่างคนละหนคนละทีอะไรแบบนี้ค่ะ อ่า สันธานที่จะมาเชื่อมคือคำว่า แต่ แต่ว่า แต่จุดๆๆก็ ถึงจุดๆๆก็ แม้จุดๆๆก็ แบบนี้ค่ะ มันจะมีความขัดแย้งกันอยู่นะ เราไปดูตัวอย่างนะคะ ฟ้าจะฟังเพลง แต่เฟิร์นจะดูหนัง ลูกเห็นไหมคะ ฟ้ากับเฟิร์นจะทำคนละอย่างกัน แยกกันทำ จะทำไม่เหมือนกัน โดยมีคำว่าแต่เป็นสันธานมาเชื่อม ซึ่งมันจะเชื่อมให้ข้อความเนี่ยขัดแย้งกัน สองค่ะ น้ำกินข้าว แต่ปาล์มกินราดหน้า เห็นไหมคะลูกว่า น้ำกับปาล์มกินคนละอย่างกันนะคะ สันธานที่มาเชื่อมคือคำว่าแต่ตัวเนี้ยจะทำให้ประโยคมันขัดแย้งกัน ต่อมาค่ะ แม้แบงค์จะไม่สบาย แต่ก็ยังไปโรงเรียน แม้จุดๆๆ แต่ก็อย่างเงี้ยค่ะลูก ความหมายก็คือว่าถ้าแบงค์ไม่สบาย แบงค์ต้องอยู่บ้าน แต่แบงค์ไปโรงเรียนทำไม อย่างเงี้ยค่ะลูก เพราะฉะนั้นความหมายของประโยคมันจะขัดแย้งกัน โดยมีคำว่าแม้จุดๆๆ แต่ก็เป็นสันธานเชื่อมให้ประโยคมันขัดแย้งกันนะคะ ไปข้อสามนะคะลูก ตั้งใจฟังนะคะ เป็นสันธานที่เชื่อมให้ประโยคเนี่ยมันต้องเลือกหรือว่าให้เลือก เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ สองอย่างไม่ได้ คำสันธานจะมีคำว่าหรือ หรือไม่ก็ มิฉะนั้น เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ เต้ยจะอ่านหนังสือ หรือจะฟังเพลง เห็นไหมคะลูกว่า เต้ยเลือกได้แค่อย่างเดียวนะคะ คืออ่านหนังสือ หรือไม่ก็ฟังเพลง ถ้าเต้ยจะอ่านหนังสือ เพลงไม่ต้องฟัง แต่ถ้าเต้ยจะฟังเพลง หนังสือก็ไม่ต้องอ่าน นี่คือประเภทให้เลือกนะคะ จะมีคำว่า หรือ วัดจะขึ้นบันได หรือขึ้นลิฟต์ คำว่าหรือตัวนี้เชื่อมให้ประโยคมันให้เลือก วัดเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งพอ ถ้าวัดขึ้นบันได ลิฟต์ไม่ต้องขึ้น แต่วัดจะขึ้นลิฟต์ วัดก็ไม่ต้องขึ้นบันได เห็นไหมคะว่าทำได้แค่อย่างเดียว บอมดื่มนม หรือน้ำผลไม้ จะเชื่อมให้ประโยคมันให้เลือกว่าบอมดื่มนม หรือน้ำผลไม้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ โอ๊ตต้องไปงานแต่งงาน หรือไม่ก็อยู่เฝ้าบ้าน เพราะฉะนั้นให้เลือกว่าจะไปไหน ถ้าโอ๊ตบอกว่าไปงานแต่งงาน บ้านก็ไม่ต้องเฝ้า แต่ถ้าโอ๊ตไม่ไปงานแต่งงาน โอ๊ตต้องอยู่เฝ้าบ้าน สันธานที่มาเชื่อมคือคำว่า หรือไม่ก็ เชื่อมให้ประโยคมันให้เลือกนะคะลูก ง่ายๆนะคะ ไปข้อสุดท้ายค่ะ เห็นไหมว่าง่ายมากเลย เชื่อมข้อความที่มันเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ คำเชื่อมได้แก่คำว่าเพราะ คำว่าจึง ฉะนั้น ฉะนั้น จุดๆๆจึง ดังนั้น อย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหตุเป็นผลมันจะมีเหตุมันจะมีผลนะคะ เพราะว่าอ่าอะไรเป็นสาเหตุ อะไรเป็นผลที่เกิดจากสาเหตุนั้นนะคะลูก โดยมีสันธานคือคำว่าเพราะ จึง ฉะนั้น เพราะฉะนั้น จุดๆๆจึง ดังนั้น มาเชื่อม เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ เพราะรถติด เอ็มจึงมาสาย ลูกเห็นไหมคะ สันธานคือคำว่าเพราะ จุดๆๆจึง นะคะ สาเหตุเกิดจากอะไร ผลคืออะไร น้องคิดว่าระหว่างรถติดกับเอ็มมาสายอะลูก อะไรเกิดขึ้นก่อน รถติดเกิดขึ้นก่อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรถติดจะเป็นสาเหตุ ผลที่ตามมา เอ็มก็เลยมาสาย เพราะฉะนั้นคำว่าเพราะจุดๆๆจึง เป็นสันธานประเภท เป็นเหตุและเป็นผล เหตุคือรถติด ผลที่ตามมา เอ็มมาสาย ต่อมาข้อสองค่ะ ฝนตก ซันจึงเปียก สันธานคือคำว่า จึง เชื่อมให้ประโยคมันเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ น้องคิดว่าระหว่างฝนตกกับซันเปียกเนี่ยลูก อะไรมาก่อน ฝนตกมาก่อน ผลที่ตามมาทำไมคะ ซันเปียก นี่คือเป็นเหตุเป็นผลกัน โดยมีสันธานมาเชื่อมคือคำว่า จึง ต่อมาค่ะ เพราะนิวตั้งใจเรียน จึงสอบได้คะแนนดี สันธานคือคำว่าเพราะจุดๆๆจึง เชื่อมให้ข้อความมันเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะลูก อ่า ระหว่างนิวตั้งใจเรียนกับนิวสอบได้คะแนนดี อะไรเกิดขึ้นก่อน นิวตั้งใจเรียนเกิดขึ้นก่อน แล้วนิวก็จะสอบได้คะแนนดี ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีสันธานคำว่าเพราะ จุดๆๆจึงเป็นสันธานมาเชื่อมทำให้ประโยคมันเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ แอมหน้าตาดีจึงได้รับคัดเลือกเป็นดารา สันธานคือคำว่า จึง ใช่ไหมคะ เหตุคืออะไร เหตุคือแอมหน้าตาดี ผลที่ตามมาคืออะไร แอมได้รับคัดเลือกเป็นดารา มีคำว่าจึงมาทำให้ประโยคมันเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ นี่คือคำเชื่อมหรือคำสันธาน สุดท้ายค่ะ ก๊อฟไม่ทำการบ้าน ส่งครู ดังนั้น ก๊อฟจึงถูกครูทำโทษนะคะ คำว่าดังนั้นจะเชื่อมให้ประโยคมันเป็นเหตุเป็นผลกัน น้องคิดว่าระหว่างก๊อฟไม่ทำการบ้าน ส่งครูกับก๊อฟ ถูกครูทำโทษอะไรเกิดขึ้นก่อน ก๊อฟไม่ทำงาน ไม่ทำการบ้านส่งครูเกิดขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นก๊อฟไม่ทำการบ้านส่งครูจะเป็นสาเหตุ ผลที่ตามมาก๊อฟจึงถูกครูทำโทษ ตัวนี้จะเป็นผลที่เกิดขึ้นนะคะลูก เดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันดูนะคะ ว่าหนูเข้าใจหรือเปล่า อ่า ให้นักเรียนเติมคำสันธาน และบอกว่าเป็นคำสันธานประเภทใดนะคะ เมื่อกี้สันธานมันมีทั้งหมดสี่ประเภทใช่ไหมคะ หนึ่ง คล้อยตาม สอง ขัดแย้ง สาม ให้เลือก สี่ เป็นเหตุเป็นผลนะคะ เดี๋ยวลองมาทำดู ข้อหนึ่งค่ะ นาอยากให้คนไทยรักกัน นาอยากให้คนไทยมีน้ำใจ ขอโทษค่ะ นาอยากให้คนไทยมีน้ำใจ จุดจุดจุด อันนี้ครูเติมให้แล้ว สามัคคีกัน ตัวที่นำมาเติมคือคำว่า และใช่ไหมคะ ประโยคก็จะเป็น นาอยากให้คนไทยมีน้ำใจ และสามัคคีกัน ประโยคประเภทคล้อยตามกันนะคะ คือประโยคที่หนึ่งค่ะ คล้อยตาม ข้อสอง แนนอยากไปเที่ยวทะเล หรือน้ำตกนะคะ ครูเติมมาให้แล้ว หรือน้ำตก เพราะฉะนั้นมีคำว่าหรือแสดงว่าแนนต้องเลือก จะเป็นสันธานประเภทให้เลือกก็คือประเภทที่สามใช่ไหมคะ ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง แนนอยากไปเที่ยวทะเล หรือน้ำตก ถ้าไปทะเลน้ำตกก็ไม่ได้ไป แต่ถ้าไม่ไปทะเลก็จะได้ไปน้ำตก ข้อสามค่ะ เพราะไอซ์ว่ายน้ำเก่ง จึงชนะเพื่อนทุกคน สันธานที่มาเชื่อมคือคำว่า เพราะจุดจุดจุดจึง นะคะ ไอซ์ว่ายน้ำเก่ง ไอซ์ชนะเพื่อนทุกคน คำว่าเพราะจุดจุดจุดจึงจะมาเชื่อมให้ประโยคมันเป็นเหตุเป็นผลกันก็คือข้อสี่ใช่ไหมคะ เหตุคืออะไร เหตุคือไอซ์ว่ายน้ำเก่งใช่ไหมคะ สาเหตุเกิดขึ้นก่อน เกิดขึ้นอันดับแรก ต่อมาพอว่ายน้ำเก่งเกิดอะไรขึ้น ไอซ์ก็จะชนะเพื่อนทุกคน นี่คือผลที่ตามมานะคะ สันธานก็จะเป็นเหตุเป็นผลกัน ข้อสี่ค่ะ พอสาทำกับข้าวเสร็จ เราก็รับประทานกัน สันธานก็คือคำว่าพอ จุดๆๆก็นะคะ พอสาทำกับข้าวเสร็จปุ๊บ เราก็รับประทานกันปั๊บเลยแบบนี้ค่ะ แสดงว่าเหตุการณ์สองเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมกัน ไล่เลี่ยกัน ทำเสร็จปุ๊บ เราก็รับประทานกันปั๊บแบบนี้ มันจะเป็นประโยคประเภทคล้อยตามกันนะคะ ก็คือประเภทที่หนึ่ง ข้อห้าค่ะ เฟิร์นชอบสีแดง แต่น้ำชอบสีชมพู เห็นไหมคะว่าสองคนนี้ก็ชอบไม่เหมือนกัน มีคำว่าแต่ก็คือเป็นสันธานประเภทขัดแย้งกัน ขัดแย้งกันจะเป็นประเภทที่สองใช่ไหมคะ ก็คือเชื่อมให้ข้อความมันขัดแย้งกัน ต่อมาข้อหกค่ะ แบงค์ชอบกินข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว แสดงว่าเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งว่าจะชอบกินข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวมากกว่ากันใช่ไหมคะคำว่าหรือที่มาใส่เนี่ยมันจะเป็นสันธานประเภทให้เลือก ไปข้อเจ็ดค่ะ น้ำฝนและแพรรักกันนะคะ สันธานที่มาเชื่อมคือคำว่าและเชื่อมให้ประโยคมันคล้อยตามกันค่ะ แปดค่ะ เพราะเขาไม่ตั้งใจเรียนจึงสอบตก สันธานที่มาเชื่อมคือคำว่าเพราะจุดๆๆจึงนะคะ เพราะฉะนั้นสันธานมันก็จะเป็นประเภทเป็นเหตุเป็นผลกัน สาเหตุคืออะไร สาเหตุคือเขาไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ เหตุการณ์ที่หนึ่ง ผลที่ตามมาเกิดอะไรขึ้นก็เขาสอบตกแบบนี้ค่ะ แบบนี้จะเป็นเหตุเป็นผลกัน เก้า แม้เขาจะไม่สบายแต่ก็มาโรงเรียนนะคะ สันธานคือคำว่าแม้จุดๆๆแต่ก็ เขาไม่สบายแล้วมาโรงเรียนทำไมต้องพักผ่อนอยู่บ้าน แบบนี้มันจะขัดแย้งกันนะคะ จะมีคำว่าแต่ สังเกตคำว่าแต่นะคะ สุดท้ายค่ะ ตะชอบข้าวผัด แต่เจมชอบข้าวยำ เห็นคำว่าแต่ใช่ไหมคะลูก คำว่าแต่แสดงว่าสองฝั่งมันจะไม่เหมือนกัน ตะชอบข้าวผัด แต่เจมชอบข้าวยำ เพราะฉะนั้นสันธานคำว่าแต่ตัวนี้จะเชื่อมให้ประโยคมันขัดแย้งกันนะคะลูก เข้าใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆไม่เข้าใจ ให้เด็กๆได้ย้อนกลับไปดูคลิปอีกรอบนึงนะคะ ค่อยๆฟัง ตั้งใจฟังนะคะ และเดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้เราได้หัดทำนะคะลูก พยายามทำด้วยตัวเองนะคะ เอ่อ และเดี๋ยวชั่วโมงหน้าครูจะมาเฉลย แล้วพอเฉลยเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะให้พวกเราได้ทำข้อสอบนะคะ เพื่อเก็บคะแนน เพราะฉะนั้นที่ครูให้พวกเราได้จดบันทึกเนื้อหาไป เพราะว่าเวลาสอบเนี่ยจะได้อ่านทบทวนนะคะลูก เมื่อยมือนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็จำเป็นจดไปแล้วก็ทำแบบฝึกไปนะคะ เราจะได้มีความรู้นะคะ เอาไว้โรงเรียนเปิดแล้วเราค่อยมาเรียนกันอย่างเต็มที่นะคะ ด้วยสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องเรียนแบบนี้ไปก่อนครูเข้าใจนะคะ พยายามทำความเข้าใจด้วยตัวเองนะคะลูก แล้วหนูก็จะเป็นคนที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองแล้วก็เข้าใจได้นะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราครูฝากแบบฝึกหัดให้ทำนะคะลูก แล้วเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ ครูจะมากลับมาเฉลยแล้วก็สอบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ